ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาประจำ นะครับ เดือนธันวาคมนะ เดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด เดือนที่ ดาวเกต นะครับ ขยับย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเลยคือ สี่ ธันวาคม นะครับ ตามมาติดๆวันที่ ห้า ธันวาคมก็คือดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์ย้ายเข้าเทวีโชค แล้วก็กลางกลางเดือนก็คือวันที่ สิบหก นะ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ย้าย นะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ดาวอังคารยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่ อังคารทับลัคได้ตำแหน่งเป็นนิจ คุณยังมีความรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหรือสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ไม่น้อย หนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดเลยคืองาน ต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายส่วน นะครับ โดยเฉพาะงานที่รวมกลุ่มเป็นทีม เราเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะเป็นโต้โผใหญ่ หรือเป็นคนที่คนอื่นๆเขามอบหมายให้เรานะครับ เป็นหัวเรือ ฉะนั้นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี ชาวลัคนาราศีกรกฎจึงจำเป็นต้องทุ่มเทและตั้งใจอย่างมาก ก็แน่นอนที่สุดแหละครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ กับภาระที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ หนึ่งถึงห้า ชะตายังมีความสำเร็จพอ หกถึงสิบ เนี่ย รู้สึกเหนื่อยๆ รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ รู้สึกจุกจิกหงุดหงิดไม่สบายใจ นะครับ แล้วก็ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น สิบเอ็ด ถึง สิบห้า นี่แฮปปี้สบายใจขึ้น อะไรที่เป็นภาระค้างอยู่ในจิตใจ หรือทำไปแล้วมันสำเร็จครึ่งๆกลางๆ รอการทำต่อ ก็น่าจะส่งผลดีในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก ถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนี้เต็มไปด้วยอุปสรรค อุปสรรคทั้งเรื่องของความรัก อุปสรรคทั้งเรื่องของงาน แล้วก็สุขภาพก็ไม่ค่อยโอเค ฉะนั้นนะครับ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นทำอะไรนะครับ ขอ ขอให้รอบคอบ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ พยายามรอบคอบ พยายามอย่าไปทำอะไรที่เสี่ยงจนเกินไป หรือแม้แต่เรื่องของความรักก็ตาม อะไรที่เราดูแล้วมันทำให้มีปัญหา ทำให้เกิดความจุกจิกใจ เราเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง เพราะถ้ามันมีความขัดแย้งในเรื่องของความรักแล้ว มันก็จะมากระทบกับความสัมพันธ์ด้วย เนี่ยคือสิ่งที่บอกไว้ค่อนข้างจะชัดเจนมากสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ชะตาเปลี่ยนแปลงดีขึ้น ดีขึ้นในเรื่องที่หนึ่งคือดีขึ้นในเรื่องของการเงิน ดีขึ้นในเรื่องที่สองคือปัญหาเราแก้แล้วมันจบไปได้ในหลายๆอัน ถึงยังไม่จบทั้งหมดแต่ก็คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความแฮปปี้ขึ้นอย่างมาก ส่วนในเรื่องของความรักเดือนนี้นะครับ จะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ดีทั้งหมดเลยก็คงจะไม่ใช่ ก็จะมีแต่ช่วงที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้ที่ให้ระมัดระวัง ส่วนช่วงอื่นๆนั้นความสัมพันธ์ถือว่ายังไปได้ คนที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วอาจจะมีปากมีเสียงขัดแย้งกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นเลิกลากัน คนที่ยังโสดอยู่นะครับ เดือนนี้จะรักใครชอบใครขอให้ดูให้รอบคอบนิดหนึ่งนะ คือกลัวว่าเข้ามาแล้วจะทำให้เราจุกจิกหงุดหงิดใจอ่ะมันก็ได้ไม่คุ้มเสียทำให้มีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ต่างๆนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ฟัง สรุปนะ ในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีเนี่ย ชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นเดือนที่เครียดหน่อย เออ ต้องจัดการต้องทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ก็เรื่องของความรักเรื่องความสัมพันธ์ไปเครียดมากไม่ได้ เครียดมากก็เดี๋ยวต่างฝ่ายต่าง เอ่อ เครียดกันแล้ว เดี๋ยวมันจะคุยกันแล้ว อืมทำให้อารมณ์หงุดหงิดกันเปล่าๆ อะไรปล่อยวางได้ก็ควรจะทำนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะ กับดวงชะตาในเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เดือนสุดท้ายของปี โชคดีครับ